PayNextExtra ไม่ต้องใช้สลิป ไม่ต้องไปธนาคาร รู้ผลรับเงินภายในวัน ลูกค้าใหม่ก็กู้ได้ ผมผ่านแล้วนะครับตัวนี้ คลิปนี้มาพร้อมลิงก์กดไปสมัครสินเชื่อ PayNextExtra ในแอป True Money Wallet เลยนะครับ ใครหาไม่เจอสามารถเซฟคลิปนี้เพื่อไปกดลิงก์ได้เลยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำ PayNextExtra นะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อที่คุณไม่ต้องไปธนาคารเพื่อส่งสลิปเงินเดือนเลยนะครับ รู้ผลภายในวันรับเงินทันทีเมื่อสมัครผ่านนะครับ และที่เด็ดอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมีใช้ก่อนจ่ายทีหลังไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะครับ แต่ว่าคุณต้องจ่ายเงินภายในรอบบิลนั้นๆนะครับ คล้ายๆบัตรเครดิตแล้วกันนะ รายได้เริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถสมัครได้ทันทีนะครับ ตัวเนี้ย PayNextExtra เนี่ยผมให้คะแนน แปด เต็ม สิบ คะแนนนะครับสำหรับความง่ายในการสมัครนะครับ ซึ่งถือว่าสูงระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ และผมจะมาบอกด้วยนะครับว่าแต่ละคะแนนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีความสำคัญของมันอยู่นะครับนะ ไม่ใช่ว่าให้กันมั่วๆนะครับนะ ดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกกันมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับ สินเชื่อ PayNextExtra เนี่ย คุณต้องสมัครในแอป True Money Wallet เท่านั้น หรือว่าไปสมัครที่ True Shop เท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องทางอื่นๆแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้นะ ไม่มีการคุย ไลน์ Facebook TikTok เว็บไซต์ หรือทางช่องทางอื่นๆในแอปอื่นๆนะครับ มีแค่ในแอป True Money Wallet หรือว่าที่สาขา True Shop เท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพโดยเด็ดขาดนะ และก็ระวังสับสนนะครับ สินเชื่อ True Money Wallet เนี่ยมีหลายตัวมากๆเลยนะครับ คุณสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปสมัครก็ได้นะครับ โดยลิงก์เนี้ยก็จะพาไปที่สินเชื่อ PayNextExtra ในแอป True Money Wallet เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ ฝากพิมพ์ เอ เอส ซี ศูนย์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 หนึ่ง ด้วยนะครับนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ศูนย์สี่ตัวนะ เยอะเหลือเกินนะ ตรงที่อ้างอิงพนักงานหน้าอาชีพด้วยนะครับนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ ขอค่าขนมนิดนึง <laughs> สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครสนใจเนี่ยสามารถกดติดตามได้ทั้งเพจ YouTube และ TikTok ได้เลยนะครับ จุดเด่นที่เขาแนะนำเลยนะครับ วงเงินพร้อมใช้บน True Money Wallet สูงสุด หนึ่งแสน บาท สมัครออนไลน์ง่ายกว่ารู้ผลทันที ใช้ก่อนจ่ายทีหลังไม่มีดอกเบี้ย เบิกใช้เงินสดได้ ผ่อนสบาย สี่สิบแปด เดือน สมัครง่ายรู้ผลทันที วงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน สแกนจ่ายได้กว่า เจ็ด ล้านจุดทั่วประเทศเลยนะครับนะ ซึ่งการสแกนจ่ายเนี่ยทำให้คุณน่ะไม่เสียดอกเบี้ยด้วยนะครับนะ ไอในช่วงรอบบิลแรกนะครับ มาพูดถึงเกณฑ์การให้คะแนนของผมกันดีกว่านะครับ ว่าเต็มสิบเนี่ยผมให้อะไรบ้างนะครับนะ อย่างแรกนะครับ ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ เพราะว่า มันไม่ มันไม่ใช่ มันเป็น non bank อ่ะ เออ มันเป็น non bank ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ อันที่สองนะครับ ไม่ต้องยืนยันตนนะครับ แต่ คุณต้องไปยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ True Shop เท่านั้นนะครับ หักหนึ่งคะแนนนะครับ อันที่สามนะครับ ไม่ต้องส่งสลิปนะครับ ถึงมีก็ไม่เอานะ แต่มีคนบอกว่าเขาต้องส่งสลิปเงินเดือนด้วย ซึ่งผมไปถามรายละเอียดเขา เขาก็หายไปแล้วนะครับ ก็เลยงงว่าเขาสมัครตัวไหนนะครับนะ เพราะมันมีสินเชื่อ เค เค พี Cash Now เนี่ย ตัวเนี้ยเขาขอให้ส่งสลิปเงินเดือนด้วยนะครับ แต่ True Money Wallet เนี่ย อืม ผมสมัครแล้วผมไม่เห็นปุ่มส่งสลิปเงินเดือนนะครับนะ อันที่สี่นะครับ ไม่ต้องส่งเอกสารอื่นนะครับตะดูต้องส่งนะครับนะ คือต้องส่ง e-statement นะ ซึ่งเขาเนี่ยรองรับ เจ็ด ธนาคารนะครับ ก็จะเป็นกรุงเทพ กสิกรไทย กรุงไทย ไทยพาณิชย์ กรุงศรีอยุธยา ออมสิน ทหารไทยธนชาตินะครับ อันที่ห้า รู้ผลภายในวันนะครับ ก็จะรู้ผลทันทีเลยนะครับ ว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ เร็วมาก อันที่หกนะครับ รับเงินภายในวันนะครับ ซึ่งเป็นวงเงิน สามารถกดใช้ได้เลยนะครับ บอกก่อนนะว่าถ้าเกิดคุณถอนเงินออกมาแล้ว และโอนเงินเข้าธนาคารเนี่ย เสีย ยี่สิบ บาท อาจต้องรอ สอง ชั่วโมง เพื่อให้เงินเข้าธนาคารเรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่ควรถอนตอนกลางคืนนะครับนะ ถ้าใครถอนตอนกลางคืนเนี่ยปัญหาเยอะ โอนช้าบางทีเราจะหายแป้วเลยนะครับนะ แต่ก็บอกเลยนะครับว่าตัวนี้ถ้าเกิดคุณกู้ผ่านแล้ว คุณสามารถถอนเงินได้ทันทีเลยนะครับ อันที่เจ็ดนะครับ ลงทะเบียนไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมีชื่อที่อยู่ที่ทำงานเบอร์ติดต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มี True Money Wallet เนี่ยอาจจะต้องลงทะเบียนเยอะนิดนึง เพราะว่าต้องเปิดบัญชีใหม่นั่นเองนะ อันที่แปดนะครับ ลูกค้าใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ True Money Wallet มาก่อนก็สามารถสมัครได้นะครับ แต่คุณต้องไปเปิดบัญชีให้เรียบร้อยก่อนนะ อันที่เก้านะครับไม่ตัดคะแนนเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งบางสินเชื่อน่ะมันก็มีให้ตัดคะแนนเพิ่มเติมนะ แต่ตัวนี้ผมไม่ตัดอะไรแล้วกันนะ เพราะมันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรที่ผมต้องมาบอกคุณแล้วกัน ก็ไม่ได้เป็นประเด็นแล้วกันนะครับ อันที่สิบผมกู้มาแล้วนะครับนะ เอาไปเลยหนึ่งคะแนนตื้อก็แปดเต็มสิบคะแนนนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับนะ ผมบอกแล้วนะว่าสินเชื่อที่ได้คะแนนต่ำสุดเนี่ยได้หนึ่งคะแนนนะ ไม่ได้โกหกนะครับนะ คะแนนผมไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ บอกเลยนะสำหรับรายละเอียดของสินเชื่อนะครับ เป็นสินเชื่อที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ สามารถสแกนจ่ายแล้วไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยในช่วงระยะเวลาก่อนครบกำหนดได้เลยนะครับ ก็คือซื้อก่อนจ่ายทีหลังแบบไม่มีดอกเบี้ยนะครับ แต่ถ้าคุณเลือกผ่อนนะครับ ก็จะเสียดอกเบี้ยทันทีนะ และถ้าเกิดคุณกดเบิกเงินสดเนี่ยก็จะเสียดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับ เป็นวงเงินพร้อมใช้ ไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย ใช้เมื่อไหร่กดเพิ่มได้ทันทีจนกว่าวงเงินจะหมดนะ วงเงิน หนึ่งแสน บาทหรือ ห้า เท่าของรายได้นะครับ ดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือไม่เกินหมื่นละ เจ็ด บาทต่อวัน จ่ายก่อนได้ ลดต้นลดดอก ผ่อนได้นานสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าวงเงินเนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่หรือเราเบิกไปเท่าไหร่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเบิกมาน้อยใช้น้อยเนี่ย มันก็ผ่อนได้ไม่นานมากนะครับ คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี รายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ไม่มีประวัติค้างชำระหนี้กับสถาบันการเงินอื่นนะครับ เพิ่มเติมนะครับ คือต้องมีแอป True Money Wallet ที่ลงทะเบียนแล้ว และยืนยันตัวตนแล้วเท่านั้นถึงจะสมัครได้นะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครนะครับ จะเป็น e-statement ซึ่งรับ เจ็ด ธนาคารนะครับ ก็คือ กรุงเทพ กสิกรไทย กรุงไทย ไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรี ออมสิน ธนาคารไทยทหารชาตินะครับ ย้อนหลัง หก เดือนนะ ต้องเป็น statement ที่ดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันธนาคารเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถถ่ายรูปส่งให้เขาได้นะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมัครผ่านแล้วกันนะครับ ได้เงินไปใช้ยามฉุกเฉิน หรือว่าลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครกู้ผ่านแล้วรบกวนนิดนึงนะครับ มาบอกหน่อยนะครับนะ เพราะว่าการกู้ผ่านเนี่ยมันเป็นกำลังใจเชิงบวกให้กับคนอื่นๆนะครับ ลองนึกดูครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดคลิปอะไรบางอย่างไป สินเชื่อตัวเนี้ยคุณกู้ผ่านอ่ะ เออ แต่ทุกคนมาบอกหมดเลยว่า กู้ไม่ผ่าน กู้ไม่ผ่าน กู้ไม่ผ่านอ่ะ คนต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะไม่กล้ากู้กันใช่ไหมครับ ดังนั้นมาช่วยกันหน่อยนะ บอกว่ากู้ผ่านก็จะช่วยคนอื่นเนี่ยเห็นมีกำลังใจได้ขึ้นเยอะเลยนะ สินเชื่อที่ผมเอามาเนี่ยมันกู้ได้จริงนะครับนะ มีแค่บางส่วนนั้นที่ว่าเอามาเสร็จแล้วเขาอาจจะปิดไปแล้ว เขาอาจจะยกเลิกไปแล้วเนี่ยทำให้มันกู้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ซ้ำหนึ่งตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วหน่อยนะครับนะ ให้ผมได้ชื่นใจนิดนึงนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ฟังจบตรงนี้เลยนะครับ อยากจะช่วยง่ายๆก็ได้เลยนะครับนะ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ ก็จะเป็นการสมัครสินเชื่อธรรมดาเลยนะครับ คุณก็สมัครตามปกตินั่นเองนะครับ ส่วนผมก็ได้ค่าขนมกันนิดนึงนิดนึงนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ หรือจะซื้อของซื้อขนมผ่านแอป Shopee Lazada ก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออม แนะนำเรื่องสินเชื่อก็จริง แต่ไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คุณคุณจะกู้เงินก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยต้องการสร้างรายได้ใหม่ ต้องการสร้างอาชีพใหม่ หรือว่า คุณน่ะ ประสบปัญหาอะไรบางอย่าง อุบัติเหตุเนี่ย คุณจะไม่ต้องใช้เงินด่วนเนี่ย คุณถึงจะต้องกู้เงินนะครับ เก็บวงเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ยามจำเป็นจะดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอให้ผ่านปัญหาวิกฤตการณ์การการเงินในช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ